ปิรามิดออร์กอน รูปทรงที่เราเห็นนี้เรียกว่าปิรามิดออร์กอน เครื่องมือนี้เป็นอุปกรณ์ที่หล่อขึ้นข้างนอกเป็นไฟเบอร์กลาส ข้างในเป็นวัสดุต่างๆ เรียงตัวเป็นชั้นๆ หน้าที่หลักๆคือเหมือนตัวกรองพลังงาน เปลี่ยนจากพลังงานลบเป็นพลังงานบวก รัศมีของออร์กอนที่ส่งไปถึงตามขนาดและการออกแบบ ส่วนประกอบข้างในส่วนใหญ่จะต้องมี หนึ่ง ทองคำ คือธาตุบริสุทธิ์ สอง ทองแดง ซึ่งจะช่วยสลายพลังงานลบ สาม คือคริสตัล ประโยชน์ของปิรามิดออร์กอนนั้นมากมาย ข้อแรกช่วยให้ร่างกายหลับได้ลึกยิ่งขึ้น ทำให้เรารู้สึกมีพลังและแข็งแรงมากขึ้น สอง คลายเครียดและความเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจ สาม ช่วยให้เราทำสมาธิได้ดีขึ้น ช่วยให้เรามีการเติบโตทางจิตวิญญาณ สี่ ช่วยเสริมให้น้ำและอาหารมีพลังงานมากขึ้น ห้า ช่วยสร้างสมดุลในบ้านและที่ทำงาน หก ช่วยปกป้องเราจากจิตวิญญาณหรือพลังงานลบทั้งหลาย เจ็ด ช่วยปกป้องเราจากกระแสไฟฟ้า คลื่นไฟฟ้าที่เยอะเกินไป เก้า ช่วยชำระพลังงานอุดตันและอารมณ์ที่คั่งค้าง สิบ เป็นพลังงานจักรวาลดั้งเดิม นอกจากนี้รูปทรงปิรามิดจะก่อกระแสพลังงานที่มีลักษณะคล้ายคลื่นไฟฟ้า คลื่นพลังงานชนิดนี้จะปรับสมดุลคลื่นความคิดภายในสมอง และช่วยทำให้จิตใจสงบเป็นสมาธิได้ง่าย การใช้พลังปิรามิดในการอธิษฐานและสร้างปาฏิหาริย์ เราควรวางปิรามิดไว้ในห้องที่สำหรับฝึกสมาธิ ส่งกระแสจิตไปที่ปิรามิดและจินตนาการถึงความก้าวหน้า ด้วยสมาธิอย่างมั่นคง ให้เวลาในการทำสมาธิร่วมกับปิรามิดอย่างน้อยวันละ สิบห้า นาที ความก้าวหน้าทางธุรกิจจะไม่ไกลเกินจริง และอย่าลืมเราจะต้องขยันในการขยายธุรกิจการงานของเราด้วย หากท่านสนใจปิรามิดออร์กอนสามารถติดตามได้ที่เพจ Be Wellness Sound Healing Center ค่ะ